สวัสดีครับ World Speed 9951มาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyo Tire Racing Car Thailand ครับสนามที่ 3 มาให้ท่านผู้ชมชมกัน 2 รุ่นครับ ในรุ่นของ F1N F3 F5 แล้วก็ในรุ่นของ Isuzu One Make Race 3.0 New Gen ครับ มาให้ชมกันณสนามแก่งกระจานเซอร์กิตอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับเอามาดูพิกอัพกันก่อนครับในรุ่นของ Isuzu 3,000 ซีซีโอ้โห เสือสิงห์กระทิงแรดมาลงกันอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับ ชาตรีวงน้อยราชัน ธนวัฒน์ประกรณ์ธรรมโชติปราม อารีรัตนศักดิ์เอามาดูครับรถทั้งหมดนี่10 คัน ไฟแดงดับขึ้นมาเปิดสวยๆเกมทางนี้ขึ้นมายาวๆออกมาจะเป็นของเลขใครประกรณ์ธรรมโชติครับหมายเลข15จอมเจ้าเก่าครับประกรณ์ธรรมโชตินำขึ้นมาเป็นจ่าฝูงและตามด้วย11ปรำอารีรัตนศักดิ์ครับมาเป็นอันดับที่2ที่ 3 4 5 ติดตามกันมาเลี้ยงกันมาเลยครับตอนนี้ ที่ 3 ตอนนี้เป็นของใคร99ณัฐวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดามาเป็นอันดับที่3 30ครับหมาย30ราชัน คุณนฤทยากุลมาเป็นอันดับที่4กำนันชาตรีวงน้อยหมายเลข14นี่ มาเป็นอันดับที่5 13ครับ แป๊กไก่ครับอยู่ไงครับคัดท้ายเลยครับแป๊กไก่ครับผู้ดิตธุระชาวสวนธุระชาวสวนธุระชาวนาไม่ใช่ชาวสวนครับ1กับ2ครับ1 2 3มาแล้วครับนี่ ปากรธรรมโชติกับปรนัทไม่ใช่ประนัทครับแม่ นี่แล้วการแข่งขันกันทั้งหมดนี่9รอบสนามครับจริงๆแล้ว ตั้งไว้รอบคันลดรอบเหลือ9รอบสนามครับ มาแล้ว99ธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาพยายามโอ้ย อันดับที่4ที่5ที่6นี่ไล่กันมาเหมือนกันครับมี ผู้ดิตธุระชาวสวนหรือแปะไก่นครปฐม <laughs> หัดหารวันนี้บอกมาใกล้บ้านใกล้บ้านต้องมาหน่อยต้องมาลงกันหน่อยแล้วแก่งอาจารย์เซอร์กิตนี่ ไม่ได้มาขับตั้งนานแล้ววันนี้ลองสักหน่อย <laughs> เกมมันๆอย่างนี้นี่ปกรณ์ธรรมโชติครับยังเป็นจ่าฝูงยังรักษาตำแหน่งจ่าฝูงไว้เดิม ยังมีปานัทอารีรัตนศักดิ์นี่ตามเบียดเข้ามาก็พยายามเหลือเกินครับพยายามจะหลายรอบแล้วครับแม่ความเก่าของ ประกรณ์ธรรมโชตินี่แข่งรถมานานที่ <laughs> ฝีไม้ลายมือนี่อย่างปรำอารีรัตน์นี่ถือว่ารุ่นรองรุ่นหลังรุ่นหลัง <laughs> ก็เบียดติดเข้าไปครับรถมันเท่ากันมา 3,000 ซีซีของอีซูซุตัวนี้เร็วแรงจริงๆเร็วแรงจริงๆประกรณ์ไหวไหมครับตรงนี้นี่ เปิดไฟหน่อยติดมันหลบไปหน่อยข้างหลังมาไกลมากทีเดียวเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
บนโลกของความเร็วไม่เคยแบ่งแยกแรงทะเยอทะยาน ไม่ว่าใครแค่มีใจที่มุ่งมั่น เสี้ยววินาทีนั้นจะเปลี่ยนคุณไปตลอดชีวิต เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง New Yamaha R15
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเปรปิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย กลับมาชมกันต่อครับประกรณ์ธรรมโชติยังรักษาตำแหน่งจากฝูงหัวแถวไว้ได้นี่ Racing Line แม่นครับแม่นครับ และนัดนี้ก็พยายามหลายต่อหลายครั้งจะแหวกการ์ดของ ประกรณ์ธรรมโชติไม่ได้ในขณะที่4มาแล้วราชันคุณาวิทยากูลหมายเลข30 <laughs> ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เป็น4คันแล้วครับ1 2 3 4โดยมีธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาที่หมายเลข99ยังอยู่อันดับที่3นี่ประกรณ์ธรรมโชติครับมองเล็งมาแล้วมองกระจกหลังอุ้ยอยู่ตรงนี้เองต้องหนีครับต้องหนีครับติ๊กตะไม่ได้เลยทีเดียว น้องคนนี้เนี่ยปนัดอารีรัตนศักดิ์นี่มันมาแรงมันมาแรง ธนวัฒน์ก็ได้99ครับนี่มาดูแบ่งออกเป็น2กลุ่มแล้วครับ1 2 3เอ้ย1กับ2 3กับ4 2คู่2คู่เติมขึ้นมาครับเติมขึ้นมาอันดับที่3นี่ธนวัฒน์เติมขึ้นมามันต้องคลุกคลิกคันนี้ครับ3กับ4ครับโอ้โหเอาอย่าลืมสับไคให้นายงด้วย ประกรณ์จะไหวไหมเริ่มแผ่วหรือเปล่า อายุอานามก็ ไม่ไล่เลี่ยกันแล้วครับ <laughs> หมดแรงหรือเปล่าไม่หมดผมไม่หมดผมไม่หมดยังแรงดีอยู่ครับประกรณ์ธรรมโชคนี่ลุงลงเยอะลงเยอะลงเยอะครับตอนนี้นี่ลุงหลายรุ่นครับ แผ่วไปนิดหนึ่งหมายเลข15นี่ประกรณ์ธรรมโชคเวลาวิ่งต่อรอบ1นาที38ในขณะที่ หมายเลข11ปนัดนี่วิ่ง1นาที36เอ้าตรงนี้ครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาประกรณ์ไม่ยอมประกรณ์ไม่ยอม ต้องยกสิครับยกสิครับยก ยกใช่ไหมยกใช่ไหม ขึ้นเลยใช้จังหวะลูกเผลอตรงนี้โอ้โหประกรณ์ธรรมโชติมองกระจกขวานี่ พยายามขึ้นตรงนี้ ประกรณ์ปิดลายไว้แน่นเลยครับต้องหักหลบเข้ามาโอ้ไฟท้ายแตกกระจายเลยครับตอนนี้นี่ใช้จังหวะตรงนี้เสียบขึ้นมาโอ้ยขึ้นนำเลยครับตอนนี้ประกรณ์บอกมาเอาไม่อยู่จริงๆแต่ไฟท้ายแตกครับ <laughs> โอ้เอาไม่อยู่จริงๆครับตอนนี้และเป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วยในรอบสุดท้ายประกรณ์ธรรมโชติจะเอาคืนปลานัดบอกไม่ยอมผมขึ้นมาแล้วนี่ผมต้องขึ้นอารับธงหมากรุกและเป็นรอบสุดท้ายเหลือโค้งสุดท้ายตรงนี้ ธงหมากรุกรออยู่ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับหมายเลข11ครับปนัดอารีรัตนศักดิ์รับธงเป็นคันแรกตามด้วยประกรณ์ธรรมโชติหมายเลข15ธนาศักดิ์ตั้งจิตมณีศักดิ์อันดับที่3ราชันคุณาวิทยากุลอันดับที่4และ14ครับมาแล้วที่ 5ชาตรีวงน้อยครับเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ Isuzu One Make Race New Gen 3,000 cc ครับอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
อย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งสัญชาตญาณสปอร์ตในหัวใจ ได้เวลาพาตัวเองกลับมา ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic Yamaha Aerox เท่านั้น
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want, what I wanna do it. Call it a power or call it a gift.
เบรก อย่างมั่นใจใช้ Run Stop
I call it persistence or driving some wit.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเบรกพิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย ครับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับแหมมาดู F1 F2 F5 F3 F5 ขออภัยรถทั้งหมดนี่9คันครับท่านผู้ชมตีภพสิริปุลหมายเลข9ธนาเทพชัยธนวินหมายเลข51พีรพลวงมณิษฐ์หมายเลข96 แล้วก็นัทศรีสวัสดิ์หมายเลข5แล้วก็ธนพัฒน์ยามเลิกยาหมายเลข29เจมมี่ฮิล เอาและไฟแดงดับขึ้นมา ไฟแดงดับขึ้นมาดำโด่งขึ้นมาหมายเลข9ครับตีภพสิริปุลนี่ Honda Civic คันนี้ตัวเก่งของเขาไว้ส่งเข้ามาประกวดครับ <laughs> ลงตมาแข่งขันครับแข่งขันทั้งหมด8รอบสนามครับท่านผู้ชม แล้วก็ฝนตกด้วยครับฝนตกด้วยครับโอ้ยน้ำกระจายเลยครับตรงนี้นี่ต้องใช้ความระมัดระวังครับเพราะว่าแก่งกระจานในสนามค่อนข้างจะแคบ ไม่เหมือนสนามช้างไม่เหมือนสนามพีละนี่ทุกคนต้องใช้ความระมัดระวังฝนตกลงมานี่ ตีภพยังเป็นผู้นำ51ธนาเทพ ชัยธนกวินนี่ตามมาอยู่อันดับที่2ตามมาห่างๆครับตรงนี้ครับปะทะหรือเปล่าไว้ <laughs> อย่าลืมสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วยขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวขอบคุณครับ อันดับที่5นัทศรีสวัสดิ์ครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่4ทุกคนต้องระวังตัวครับเพราะแท็กมันลื่นครับฝนตกแฉะๆอย่างนี้นี่ เมื่อสักครู่นี้ก็ฝนตกมาอย่างแรงเลยทีเดียวรอฝนหายฝนมาแล้วก็มาแข่งขันกัน ตอนนี้ครับเหลือ9เหลือ8รอบมาความเร็วต่อรอบตอนนี้1นาที54โอ้โหความเร็วได้ drop ไปเยอะครับซึ่งปกติแล้วรุ่นนี้วิ่ง1นาที1213ครับเจอฝนอย่างนี้ก็เหลือ1นาที54โอ้โห ไม่มีปัญหาครับอยู่แข่งก็ด้วยฝีมือครับด้วยยางและฝีมือ หมายเลข395 395ชาญชัยโชคนะสกุลชัย โอ้ลงในรุ่นของ F1N นี่ครับ51นี่ หมายเลข9ไปไกลแล้วครับตอนนี้ตีภพสิริปูนไม่รอเพื่อนนี้อันดับ2 3 4ครับ ไม่กล้าเข้าไปแลกไม่กล้าเข้าไปหมุนกันเลยครับเพราะแท็กมันลื่นนี่ถ้าพลาดไปแล้วนี่กำแพงครับกำแพงเลยครับโอ้ งั้นเสียของเพราะเราต้องลงอีกหลายรุ่นครับบางคันนี่ลงถึง3รุ่นถึง4รุ่นครับรถคันเดียว เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X-Max Tech Max.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย President Black One SC Waterless Wash and Wax สเปรย์ล้างรถพร้อมเคลือบแห้งเร็ว กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับแหมฝนโปรยปลายลงมาแล้วปัดน้ำมันก็เริ่มจะทำงานครับกระจกต้องเป็นฝ้าแล้ว เอาคันนี้อีกคันหนึ่งครับแว็กซี่หมายเลข96ตอนนี้อยู่ที่3ครับพีรพลวงศ์วานิชอยู่อันดับที่3เลยมีหมายเลข5นัทศรีสวัสดิ์นี่พยายามตามเข้ามาโดยโตโยต้าคันสีแดงนี่อยู่อันดับที่4หมายเลข5ก็รอจังหวะอยู่ครับ29ธนพัฒน์ เลิกยาม ตามห่างๆมาอยู่อันดับที่5ที่5 5และที่3กับ4ตัวนี้มาดู3กับ4ครับ พยายามเหลือเกินครับมาดูครับระหว่างโตโยต้ากับฮอนด้าครับตรงนี้ ไม่แลกครับไม่แลกครับไม่ถ้าเป็นอ้าว295อยู่นี่ครับโอ้ย395ครับชาญชัยโชคชนะสกุลชัย ไปชนกองยางเสร็จแล้วครับเรียบร้อยซุกยางเลยครับโอ้โหต้องออกจากการแข่งขันไปครับหมู่ ในรอบที่5นี่เองครับเรียบร้อยครับอย่างนี้นี่มาชมกันต่อครับเกมยังไม่หยุดครับเกมยังไม่หยุดผู้นำหมายเลข9นี่ผู้นำตีภพสิริปุลไปไกลแล้วครับหลุดจากจอภาพไปเลยมาดูนี่ครับหมายเลข3อันดับที่3และอันดับที่4 2 3 4 2 3 4 3อันดับนี่ใครจะยืนอันดับ2ใครจะยืนอันดับ3ใครจะยืนอันดับที่4ครับไล่กันมาเลยครับตอนนี้นี่ แต่ที่1ไปสุดตูบแล้วนี่51ครับ2ครับ 51ที่อยู่อันดับที่2ธนาเทพชัยธนกวิน โอ้เวลานี่คือผู้นำไปสบายสบายหมายเลข9ไร้เทียมทานไร้คู่แข่งขับสบายสบาย มองกระจกหลังโอ้โหไม่มีใครมาเลยเฮ้ยไม่แน่นี่ มาขณะที่นอกคันหลังไม่เกี่ยวนะครับคันหลังหมายเลข82จิมมี่ฮิล นี่มาดูครับมาดูอันดับที่3และอันดับที่4ขวาบานๆออกมาไม่ได้ครับอย่างนี้นี่ เข้าโค้งแก้เกี้ยวเอารอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายของหมายเลข9ธงหมากรุกรออยู่ตรงนี้ครับตีภพสิริปุลเรียบร้อยครับอันดับที่1ตีภพสิริปุล หมายเลข5หมายเลข9 5 5 1อันดับที่2พันเทพ ชัยกนกวินครับมาที่2ที่3พีรพลวงพาณิชย์ แล้วก็อันดับที่4นัทศรีสวัสดิ์อันดับที่5ชนพัฒน์เลิกยามในรุ่นของ F3 ครับก็ขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนรายการ World of Speed ของนายยงครับขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า รถจักรยานฮอนด้าโชคอัพ YSS โชคอัพของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกหลายสิบประเทศ แล้วก็แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เครื่องหนังเครื่องเบาะของท่านจะเงางามอยู่ตลอดเวลาต้องแว็กวัน เบรกอย่างมั่นใจใช้รันซอฟครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชารวีเพชรภูมิธรรมนายงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ